คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาในตอนที่สองนะครับ แนะนำให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันนะ เริ่มต้นมานะครับอาเจซางิริก็เริ่มเล่าเรื่องนะ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยได้มีนักโทษจอมเล่าเรื่อง มาขอร้องว่าอยากให้ตัดหัวขณะที่ตนเนี่ยเล่าเรื่องอยู่ ซึ่งท่านพ่อของอาเจนะครับยามาดะซาเอมอนคิจิจินะครับเฮียชื่อโคตรยาว ก็ได้รับฟังคำขอนี้นะ แล้วนักโทษก็เริ่มเล่าเรื่องไปนะไอ้คุณพ่อของอาเจนะครับก็ฟันฉับลงไปเลยตายคาที่เลย นักโทษนี่กำลังเล่าเรื่องอยู่นะ ตายไม่รู้ตัวเลย เป็นการตายที่สงบมากนะไร้ความเจ็บปวดอาเจซางิริเห็นปุ๊บนี่อุ้ยไอดอลเลยเนี่ยคุณพ่อนี่ไอดอลเลย ซึ่งการตายนี้นะ เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าโดนฟันนะ เป็นการลงดาบในอุดมคติที่ปราศจากอารมณ์และความเจ็บปวด และตั้งแต่อาเจซางิริเห็นคุณพ่อลงดาบแบบนั้นนะครับมันก็กลายเป็นเป้าหมายของอาเจซางิริไปเลยอาเจอยากลงดาบให้ได้เหมือนคุณพ่อบ้างนะ และเมื่อเวลาผ่านไปนะก็ถึงเวลาที่อาเจต้องลงดาบเองแล้ว คนที่ดูอยู่นะก็บอกว่านี่เป็นการลงดาบที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ดูเหมือนว่าอาเจซางิริของเราจะยังจิตใจไม่เข้มแข็งพอนะ ยังมีความกลัวอยู่ในใจ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเตือนนะครับ บอกเนี่ยซางิริดาบของเจ้านะยังมีความกลัวอยู่ ความลังเลและความกลัวนะแบบนั้นนะจะทำให้นักโทษนะตายไปอย่างทรมานนะอาเจซางิริก็เข้าใจนะครับ บอกจะพยายามเพิ่มอีกค่ะ หลังจากนั้นอาเจซางิริก็มาลงดาบต่อนะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีความลังเลอยู่นะ พอหนุ่มหัวแดงที่ยืนอยู่ด้านหลังแล้วก็บอกเฮ้ยซางิริเนี่ยมองที่ใบดาบสิ ตัวใบดาบนะมันจะสะท้อนความจริงอาเจมองไปนี่เหวอเลยนี่มันนี่มันคนที่เราเพิ่งลงดาบไปนี่ ซึ่งความกลัวเนี่ยจะทำให้ดาบเนี่ยหนักขึ้นนะ แล้วก็ทำให้นักโทษเนี่ยตายทรมานขึ้น ซึ่งอาเจไม่อยากให้นักโทษทรมานนะฮะ อยากลงดาบได้แบบคุณพ่อบ้างที่นักโทษตายไม่รู้ตัวเลย อาเจก็คิดนะต้องทำยังไงเนี่ยจิตใจถึงจะไร้ความลังเลแล้วก็ความกลัวได้นะ เอาง่ายๆก็คืออาเจซางิริจิตใจยังไม่เข้มแข็งพอนะครับ อาเจก็คิดนะว่าเนี่ยถ้าได้ลงดาบไปได้ฆ่าโดยที่ไม่ต้องลังเลแล้วก็มันจะไม่กลัวหรือเปล่านะเออจะไม่ลังเลหรือเปล่า แล้วตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่ค่ายกลางทะเลนะครับ ตอนนี้นักโทษทุกคนมารวมตัวกันหมดเลยนะ ท่านโชกุนก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ ชื่อว่าโทคุงาวะนาริโยชินะครับ นักโทษที่รวบรวมมาเนี่ยก็เป็นจำนวนเยอะพอสมควรไอ้เจ้านี่ก็เป็นห่วงนะครับ ถามว่าเอ้ยเนี่ยนะรวบรวมมาเยอะขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอ แต่เจ้าแผลที่ตานี่บอกไม่เป็นไรหรอกนะเนี่ยเป็นคำสั่งจากทางการ อาเจซางิริก็อ่านรายชื่อนักโทษนะเนี่ยมีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลย นักวางเพลิงบ้างฆาตกรต่อเนื่อง สามสิบศพนะครับ มีโอ้โหซามูไรอะไรก็ไม่รู้นะ รวมถึงตำนานของเราด้วยนะ กาบิมารุผู้ว่างเปล่านะครับ ตอนนี้นี่นั่งบ่นอยู่เฮ้ยหายใจลำบากจังเลยเนี่ยกระดาษปิดหน้าเนี่ยแถมไม่พอเนี่ยอยากเห็นโชกุนตัวเป็นๆด้วยมองไม่เห็นน่ะ แล้วตอนนี้ทางการก็เริ่มแจ้งแล้วนะ ภารกิจก็คือเนี่ยพวกเจ้าต้องมุ่งไปยังแดนสุขาวดีนะ แล้วก็นำยาอมตะไม่แก่ไม่ตายเนี่ยกลับคืนมา ผู้ใดที่ทำสำเร็จนะจะได้รับการอภัยโทษ ด้วยสารอภัยโทษจากทางการนี้แล้วก็โชว์ให้ดูเลยนะครับ ตอนแรกพวกนักโทษก็เจียวจ้าวกันนะครับบ่นโวยวายนะ ตอนนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วนักโทษเงียบกริบเลย ซึ่งก็แน่นอนขึ้นชื่อว่านักโทษนะครับ มันก็คิดว่าเอ้ยได้สารอภัยโทษมาแล้วเนี่ยจะฆ่าคนไปกี่คนก็ได้สินะเนี่ยเออฆ่าได้ไม่จำกัดเลย ไอคนที่คิดนี้ชื่ออาดาจิมาตาโกโร่นะ และแน่นอนว่ามันเป็นคนชั่วที่สังหารเฉพาะผู้หญิงกับเด็กเพื่อความบันเทิงของตนอาเจซางิริเราก็คิดนะสมมุติเนี่ยถ้าเป็นอาชญากรที่สมควรจะตาย ตัวเราเนี่ยจะฟันได้อย่างไม่ลังเลหรือเปล่านะ แต่ตัดภาพไปที่กาบิมารุของเราตอนนี้นั่งหาวอยู่อาเจนี่งงเลยเฮ้ยบรรยากาศแบบนี้มึงจะหาวได้อยู่หรอวะแต่อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงหัวม่วงทักกาบิมารุคุงนะครับบอกเอ้ยนี่เจ้าในกาบิมารุผู้ว่างเปล่าเหรอเพราะว่าสีผมกับชุดนั้นเนี่ยก็เลยจำได้ทันทีเลยในวงการของพวกข้านะเจ้าน่ะดังมากเลยแต่กาบิมารุคุงของเรานั่งนิ่งเลยนะครับไม่สนใจนะแต่น้องหัวม่วงของเรารู้สึกจะผิดหวังนะบอกเอ้ยกาบิมารุผู้ว่างเปล่าเนี่ยตัวเล็กกว่าข่าวลือซะอีกแถมไม่พอเนี่ยโสโครกก็โสโครกตัวก็ยังเตี้ยนะสุดท้ายเนี่ยก็โดนจับมาเลยเออเป็นตำนานซะเปล่าเลยกาบิมารุคุงก็บอกว่าขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวังส่วนอาเจ๊เราก็บอกนะก็จริงเนี่ยตอนแรกอาเจ๊ก็ระวังเขาเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาว่าดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแบบว่าเออไร้แรงกดดันอะไรอย่างเงี้ยอาเจ๊ก็คิดว่านะผู้ชายคนนี้เนี่ยกาบิมารุคุงเนี่ยก็เหมือนนักโทษคนอื่นๆนั่นแหละแต่ว่าพออาเจนะลองชักดาบออกมาดูในใบมีดนะเห็นหน้ากาบิมารุคุงแต่ว่ามันก็กลายเป็นภาพที่กาบิมารุคุงนะเลือดสาดเลยนะอาเจซังงิริก็เหวอแดกไปเลยนะครับเนี่ยสงสัยจิตใจยังไม่มั่นคงพอแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเล่าต่อแล้วนะเนี่ยเกาะที่จะไปเนี่ยมันเป็นเกาะสุขาวดีนะสภาพของมันเนี่ยเปรียบเหมือนสวรรค์แต่เจ้าพวกนักโทษมันก็บอกเอ้ยรู้อยู่แล้วเว้ยเออจะบอกซ้ำทำไมเนี่ยมันก็แค่นิทานไม่ใช่หรอก็โวยวายกันใหญ่เลยนะฮะดูเหมือนว่าพวกนักโทษนี่จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกนะเอ้ยพวกเวรเนี่ยพวกนักโทษนะเอากระดาษปิดหน้าออกซะเออเปิดหน้ามาตอนนี้พวกนักโทษก็กำลังทยอยเอากระดาษที่ปิดหน้าออกนะครับพอเอาออกปุ๊บนี่เจอนี่เลยนะครับไอ้ศพที่มันกลายเป็นอะไรเนี่ยดอกไม้นะครับในตอนที่หนึ่งนะเจ้าหน้าที่ก็อธิบายนะครับว่านี่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวนะที่รอดชีวิตกลับมาจากเกาะที่ไปสำรวจมาเมื่อวันก่อนแล้วก็อย่างที่เห็นกันนะตอนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วไอ้เจ้าพวกนักโทษนี่อึ้งกันหมดเลยนะครับตอนนี้เหวอแดงหมดแล้วนะซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่คนนี้กลับมาตอนแรกนะครับเขาก็ยังไม่ตายนะแต่ว่ามีตุ่มขึ้นเต็มตัวเลยแล้วพอผ่านไปหนึ่งคืนนะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยไอ้ตุ่มเหล่านั้นนะมันก็บานกลายเป็นดอกไม้ออกมาเต็มตัวเลยหน่วยสำรวจหกสิบคนนอกเหนือจากเขาน่ะตอนนี้ก็ยังหายสาบสูญและพอไอ้เจ้านี่นะเนี่ยแหล่งข้อมูลมันดันกลายเป็นแบบนี้ดอกไม้เต็มตัวเลยพวกเราก็เลยไม่มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับเกาะเลยนะนักโทษบางส่วนก็โวยวายบอกไม่เห็นรู้เลยว่าเป็นเกาะที่อันตรายแบบนั้นแต่เจ้าหน้าที่ดันบอกเอ้ยก็ดีออกนะเนี่ยได้กลายเป็นดอกไม้เนี่ยดูลึกลับดีนะ <laughs> ลึกลับตรงไหนเนี่ยน่ากลัวจะตายแถมไม่พอมันยังบอกด้วยนะเนี่ยกลายเป็นดอกไม้เนี่ยมันดีเกินไปสำหรับพวกแกพวกนักโทษซะด้วยซ้ำนักโทษนี่โวยวายเลยบอกอย่ามาล้อเล่นนะเจ้าหน้าที่ก็เลยด่าให้มันน้อยๆหน่อยพวกแกเนี่ยเป็นนักโทษประหารนะจะได้รับโอกาสไปแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่แค่การพ้นโทษเลยนะพวกแกเนี่ยไม่เข้าใจความเมตตาของทางการกันหรือยังไงวะแต่มีนักโทษคนนึงถามขึ้นมานะครับบอกเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเกาะที่ไม่รู้อะไรเลยไม่ใช่หรือไงถ้าเกิดว่ามันไม่มียาอมตะอยู่จะทำยังไงล่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มรำคาญแล้วนะครับมันก็บอกเออเนี่ยถ้าไม่พอใจนะจะถอนตัวไปเลยก็ได้พวกเราเนี่ยไม่ได้บังคับให้เข้าร่วมซะหน่อยแล้วมันก็มีนักโทษคนนึงนะครับขอถอนตัวจริงๆนะแล้วพอกำลังจะเดินออกไปนะครับเรียบร้อยนะครับโดนฟันไปฉับเดียวคอขาดเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอ้ยอย่าลืมบอกไปอย่างนึงตอนขึ้นไปบนเกาะนะจะมีผู้เข้าร่วมทางกับพวกเจ้าไปด้วยโทษประหารของพวกเจ้าเนี่ยถูกตัดสินไปแล้ว เรื่องบนเกาะเองก็เช่นกันนะถ้าให้พูดก็คือถ้าเคลื่อนไหวตามอำเภอใจบนเกาะจะทำการตัดหัวตรงนั้นเลยพวกเขาเนี่ยพวกยามาดะไซมอนนั้นเนี่ยจะร่วมทางไปกับพวกเจ้าด้วยในฐานะผู้สังเกตการณ์อย่าไปทำอะไรแปลกๆล่ะเออถ้าหากต่อต้านนะก็จะเจอแบบเดียวกับไอ้เมื่อกี้เนี่ยหัวหลุดไปแล้วนะแล้วก็แน่นอนนะถ้ายามาดะไซมอนที่ตามไปเนี่ยตายโดยเจตนาหรือว่าโดยอุบัติเหตุนะพวกแกก็จะโดนตัดหัวไปด้วยและถ้าขากลับนะไม่มียามาดะไซมอนกลับด้วยเนี่ยก็จะไม่ให้ขึ้นเรือแต่เจ้าโชกุนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็ไปกระซิบกับเจ้าหน้าที่นะครับพอโชกุนกระซิบกับเจ้าหน้าที่เสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่มันก็เดินมาแจ้งข่าวกับพวกนักโทษนะบอกเอ้ยขอโทษนะเดี๋ยวก่อนนะยังมีอีกเรื่องนึงก่อนที่พวกแกจะไปเกาะนะอยากให้พวกแกเนี่ยลดจำนวนลงพวกนักโทษนี่ก็งงนะจะให้ลดจำนวนยังไงล่ะอย่าบอกนะว่านะซึ่งก็แน่นอนครับวิธีการลดจำนวนก็คือให้ฆ่ากันเองนะครับหาตัวแทนไปที่เกาะนะเพราะว่านะครับจำนวนผู้คุมกับนายเรือพวกนี้นะครับมันมีจำกัดนะเจ้าพวกนักโทษมีเยอะเกินไปก็เลยต้องฆ่ากันเองเพื่อลดจำนวนแล้วแป๊บเดียวนะครับก็มีนักโทษเริ่มฆ่ากันแล้วนะพอมีการฆ่ากันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้พวกเจ้าหน้าที่ก็ไม่พูดอะไรนะครับไม่ได้ว่าอะไรบอกแค่ว่าอย่าแก้มัดล่ะแค่นี้นะชิบหายแล้วนะฮะนั่นก็หมายความว่าเป็นไปตามนี้นะให้ฆ่ากันเองเพื่อลดจำนวนเจ้าพวกนักโทษทั้งหลายนี่เหวอแดกกันเลยชิบหายแล้วให้ฆ่ากันเองเหรอหลังจากนั้นก็เละเทะเลยนะครับไล่ฆ่ากันละนาวเลยนะตีกันมั่วไปหมดเลยไล่เอามือทุบบ้างนะจับหินมาไล่ทุบหัวคนบ้างโอ้โหตอนนี้นี่เลือดสาดไปหมดแล้วแต่ทางด้านกาบีมารุของเราก็ยังนิ่งอยู่นะระหว่างที่นักโทษกำลังไล่ฆ่ากันอย่างเมามันนะเจ้าโชกุนก็ชอบใจโอ้ยบอกเนี่ยการต่อสู้ที่แลกด้วยชีวิตสมัยนี้เนี่ยมันหายากนะของดีเลยเจ้าโชกุนนี่มัน feel แบบโรคจิตนะเห็นคนฆ่ากันแล้วอุ้ยสุดยอดเลยเยี่ยมไปหมดเลย <laughs> ชอบชอบเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างๆนี่เอือมเลยบอกไอ้เจ้าโชกุนโรคจิต <laughs> เห็นไประหว่างที่การต่อสู้กำลังเป็นไปอย่างดุเดือดนะเจ้าโชกุนก็ถามว่าเออมีใครบ้างนะที่ถูกประทับตาแดงนะซึ่งคนที่ถูกประทับตาแดงเนี่ยก็จะเป็น feeling เหมือนว่ามีพลังเหนือมนุษย์ก็จะเรียกไอ้พวกนี้ว่าเป็นผู้มีพลังพิเศษนะครับคนที่ถูกประทับตาแดงในทะเบียนบุคคลเนี่ยก็จะมีเริ่มจากไอ้นี่นะไอ้หัวทองที่มีแผลบนหน้านะครับเป็นผู้นำกองโจรใหญ่เป็นชายที่ไม่ธรรมดาที่สร้างหมู่บ้านกองโจรขึ้นที่หุบเขาอิโยะต่อมาก็เป็นผู้หญิงหัวม่วงนี้นะที่ทักเจ้ากาบิมารุนะครับเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวการผู้บุกรุกปราสาทซากิวะเมื่อปีกลายเป็นคุโนอิจิหญิงนะก็คือนินจานะครับที่กำราบข้ารับใช้ภายในปราสาทได้ทั้งหมดเลยต่อมาก็เป็นพี่เบิ้มคนนี้นะเป็นยอดนักดาบผู้ถูกขนานนามว่าดาบมังกรแล้วก็บุรุษไร้เทียมทานแห่งฮัตชูแล้วก็มีพี่เบิ้มกว่านะคนนี้ตัวใหญ่กว่าเองนะเป็นชายร่างยักษ์ที่บอกว่าจับหมีกินจากหัวเฮ้ย กินจากหัวเลยเหรอ <laughs> โคตรโหดว่ากันว่านะจะดาบหรือหอกนะก็ฟันแทงเขาไม่เข้าเลยเนี่ยขนาดมีคนต่อยเอาหินทุบหัวนะครับก็ยังไม่เป็นอะไรนะพี่แกนี่นอนชิลเหมือนนอนอาบแดดอยู่เลยเนี่ยโชกุนนี่ชอบใจใหญ่เลยอุ้ยนี่อย่างกับม้วนภาพในสมัยสงครามเลยเนี่ยอุ้ยเหมือนได้ดูหนังเลยแล้วในพวกที่ถูกประทับตาแดงนะก็จะมีพวกที่โดดเด่นอยู่ภายในนี้ด้วยซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือกาบีมารุผู้ว่างเปล่านั่นเองนะเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งตอนนี้นะก็ยังนั่งนิ่งไม่ไปไหนเลยเนี่ยนั่งพับเพียบสบายใจเฉิบเลยตำนานของเราตอนนี้นี่นิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะครับ นิ่งจัดนิ่งนิ่งแบบนิ่งโคตรๆอ่ะซึ่งตัดภาพมาที่อาเจซางิริตอนนี้ก็เริ่มเก่งนะก็มีผู้ชายถามเนี่ยรู้สึกกดดันเหรอซางิริซึ่งผู้ชายที่ถามเนี่ยก็ชื่อว่าเอเซนนะเนี่ยไอหัวแดงผ้าปิดตาสุดเบียวนี่เองไอเจ้าเอเซนบอกว่าเนี่ยถ้าไปที่เกาะนะมันจะโหดร้ายขึ้นอีกเนี่ยไอภาพที่เห็นเนี่ยกระจอกไปเลยและความอันตรายเนี่ยมันก็จะมาเยือนเจ้าด้วยนะซางิริถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเจ้าจะฟันลงอย่างนั้นเหรอข้าขอบอกไว้ก่อนเลยนะเดิมทีงานนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมกับเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยจะมาแกว่งดาบทำไมเนี่ยถ้าหากเป็นบุตรสาวซามูไรนะก็นั่งอยู่อย่างสงบที่คฤหาสน์ไปก็ได้เออนั่งสวยๆเนี่ยแต่อาเจซางิริของเรายังไม่ยอมแพ้บอกขอโทษนะคะท่านเอเซนถ้าทำได้เนี่ยข้าคงทำไปแล้วซึ่งในการเกิดมาในตระกูลยามาดานะถึงจะไม่ข้องแวะเกี่ยวกับการตัดหัวลงดาบก็เถอะแต่มันก็เป็นการหากินกับความตายของมนุษย์ไม่ต่างกันและเนื่องจากอาเจซางิริเนี่ยเกิดมาในตระกูลยามาดานะก็เลยถูกกลั่นแกล้งมาตั้งแต่เด็กๆถูกปาหินใส่บ้างเนี่ยถูกด่าว่าเป็นลูกสาวของอาชญากรตัดหัวน้องเนี่ยก็ถูกปาหินใส่นี่หัวแตกเลยนะเลือดออกเลยซึ่งต่อให้อาเจซางิริเนี่ยจะหลบหนีไปเท่าไหร่นะมันก็ไม่ต่างกันตัดภาพกลับมาที่พวกนักโทษที่ตอนนี้กำลังสู้กันอยู่เนี่ยมันมีไอ้เจ้าหัวเหม่งหนวดเฟิ้มคนนี้นะบอกเฮ้ยพวกเราเนี่ยฝ่าวงล้อมพวกซามูไรหนีไปจากที่นี่กันเถอะซึ่งไอ้เจ้าหัวเหม่งหนวดเฟิ้มนี่เนี่ยมันเห็นอาเจซางิริเป็นผู้หญิงนะมันก็เลยบอกเฮ้ยเนี่ยพวกเราเนี่ยไปฆ่าไอ้เจ้าซามูไรผู้หญิงคนนั้นแล้วก็แย่งดาบมากันเถอะแล้วมันก็วิ่งไปหาอาเจซางิริอาเจเนี่ยเห็นแล้วนะแต่ท่านเอเซนเนี่ยบอกเดี๋ยวจัดการให้แต่อาเจบอกไม่ต้องท่านเอเซนเดี๋ยวจัดการเองเอเซนก็ถามนะจะฟันได้หรอซางิริตอนนี้นี่อาเจซางิริชักดาบขึ้นมาแล้วนะอาเจคิดว่าในเมื่อหนีจากกรรมการตัดหัวไม่ได้เนี่ยการที่ต้องยอมรับไปเงียบๆก็ไม่เอาด้วยหรอกในเมื่อเป็นกรรมของตัวเองเนี่ยยังไงก็อยากตัดสินมันด้วยตัวเองแต่พออาเจจะเข้าไปฟันนะอาเจก็เห็นภาพหลอนอยู่หน่อยนึงแต่มันก็ไม่สามารถหยุดอาเจได้นะตอนนี้อาเจพุ่งเข้าไปฟันแล้วเนี่ยหัวปิวเลย <laughs> หัวปิวไปแล้วซึ่งทั้งสามคนที่บุกเข้ามาหาอาเจนี่อาเจก็เก็บเรียบเลยนะครับ triple kill ไปเลยแต่กลายเป็นว่ายิ่งอาเจฟันคนไปเท่าไหร่เนี่ยอาเจก็ยิ่งกลัวนะซึ่งตอนนี้อาเจก็ติดอยู่ในภาพหลอนของตัวเองนะความกลัวกำลังครอบงำแต่อยู่ดีๆนะครับก็มีเสียงกาบิมารุของเราโผล่ขึ้นมานะบอกว่าฆ่าคนแล้วมันจะไปเฉยอยู่ได้ยังไงล่ะอาเจเราดุ้งเลยนะครับภาพหลอนหายไปเลยตอนนี้นะกาบิมารุคุงของเราเริ่มขยับแล้วเนี่ยกาบิมารุคุงบอกว่าช่วยเปลี่ยนวิธีเลือกทีจะได้ไหมซึ่งกาบิมารุเนี่ยมันก็มาโผล่ข้างหน้าโชกุนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้ตัวเลยเจ้าหน้าที่ที่ตกใจเฮ้ยออกไปนะเว้ยออกไปไกลๆเลยเนี่ยอย่าเข้ามาใกล้นะกาบิมารุคุงของเราก็ไม่สนใจแล้วบอกฆาตกรเองเนี่ยก็ใช่ว่าจะมีแต่คนที่ฆ่าเพราะว่าชอบซะหน่อยให้ทำเรื่องแบบนี้เนี่ยใครมันจะไปรับได้ล่ะถ้าทำได้เนี่ยก็ไม่อยากจะฆ่านะมันเป็นเรื่องธรรมดาออกนี่แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกนะเนี่ยเออไอ้เจ้าคนชั่วแต่ถ้าไม่ชอบนะก็ตัดใจจากศาลอภัยโทษไปซะกาบิมารุคุงนี่ปวดหัวเลยนะบอกเออคุยไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ยแต่เจ้าหน้าที่แม่งกวนตีนนะชี้ไปที่พวกนักโทษที่อยู่กัน สามสี่ คนนี่บอกเฮ้ยพวกแกน่ะแล้วก็ชี้ไปที่กาบิมารุคุงนะบอกเนี่ยถ้าฆ่าเจ้านี่ได้นะจะให้เป็นกลุ่มขึ้นเกาะทันทีเลยกาบิมารุคุงที่ตกใจหาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยแต่นักโทษกลุ่มนี้ไม่สนแล้วนะบอกไอ้แกเนี่ยอยู่นิ่งๆตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็หยิบหินขึ้นมานะครับ <laughs> นักโทษกลุ่มนี้ไม่รอดแน่ๆกาบิมารุคุงของเราก็พยายามเจรจาบอกพวกเจ้าเองเนี่ยก็ไม่อยากจะฆ่าชีวิตโดยไม่จำเป็นหรอกนี่แต่นักโทษกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่สนนะมันบอกเนี่ยถ้ามันช่วยให้รอดได้แล้วก็พวกเราก็ต้องการด้วยซ้ำเว้ยแล้วมันก็ปาหินไปใส่กาบิมารุคุงนะแต่ว่ากาบิมารุคุงเนี่ยหลบได้นะครับพวกนักโทษนี่โวยวายเลยบอกเฮ้ยแกเนี่ยอย่าหลบสิวะไอ้บ้า <laughs> ไม่หลบก็ตายสิวะหินขนาดนั้นกาบิมารุก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามเจรจานะบอกเนี่ยมาคุยกันก่อนไหมแต่พวกนักโทษก็ไม่สนใจนะบอกถ้าไม่คิดจะสู้ถ้างั้นก็ตายไปแบบเงียบๆซะกาบิมารุตอนนี้ไม่ทนแล้วนะรำคาญแล้วบอกเออถ้างั้นเนี่ยฆ่าทิ้งก็แล้วกันถ้าพวกแกเข้ามาฆ่าเนี่ยฉันก็จะฆ่าพวกแกทิ้งซะพวกนักโทษก็ถามนะเอ้ยไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่อยากฆ่าไงล่ะกาบิมารุคุงก็บอกไม่อยากฆ่านะสิแต่ว่าฆ่าเองนะก็ตายไม่ได้เหมือนกันมันก็ช่วยไม่ได้แหละนะมันหนักใจนะสิพอนึกถึงสิ่งที่ต้องแบกรับหลังจากนี้เนี่ยกาบิมารุคุงก็เดินเข้ามาหาพวกนักโทษนะเนี่ยแต่ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮิตเดียวตายไปหนึ่งคนหลังจากนั้นก็ชุลมุนกันแล้วนะครับกาบิมารุคุงก็เริ่มสู้กับพวกนักโทษกลุ่มนี้นะแต่ก็สมกับเป็นตำนานนะครับกาบิมารุคุงของเราโหดมากเลยเก็บฮิตเดียวตายไปได้หลายคนเลยโดนรุม หกเจ็ด คนนะครับก็ไม่ขนามือนะขนาดมัดมืออยู่นะเนี่ยโชกุนที่เห็นภาพตรงหน้านะตกใจพัดตกเลยและไม่ใช่แค่โชกุนนะไอ้เจ้าพวกไซเอมอนทั้งหลายก็เหวอแดงเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่นี่บอกเฮ้ยไอ้เจ้านี่นี่มันเป็นปีศาจหรือยังไงกันเนี่ยนี่นะหรอตำนานที่ยังมีชีวิตเนี่ยกาบีมารุผู้ว่างเปล่าซึ่งกาบีมารุตอนนี้นี่ยืนโชว์เท่อยู่บนทะเลนะโอ้โหโคตรเท่เลย <laughs> สมเป็นพระเอกจริงๆโคตรเท่ไอ้เจ้าพวกกลุ่มโจรที่เข้ามารุมกาบีมารุตอนนี้นี่ตายเรียบหมดแล้วนะครับโดนเก็บหมดเลยพอเห็นภาพนี้นะเจไซงิริก็นึกถึงคำพูดเมื่อกี้ของกาบิมารุนะที่บอกว่าเนี่ยมันหนักใจนะสิพอคิดถึงสิ่งที่ต้องแบกรับหลังจากนี้เนี่ยเอเซนนี่พูดเลยว่าช่างเป็นการฆ่าที่โหดร้ายจริงๆกาบิมารุก็เดินมาหาเจไซงิริบอกว่าเนี่ยการฆ่าให้สวยเนี่ยมันจะไม่โดนแค้นอย่างนั้นเหรอมันก็ทำให้อาเจเนี่ยคิดได้เลยนะว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับอาเจเนี่ยมันไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่ไม่หวาดกลัวต่อการฆ่าแต่มันเป็นการเตรียมใจต่างหากอาเจเนี่ยยังเตรียมใจไม่พอยังไงล่ะสิ่งที่จำเป็นสำหรับอาเจจริงๆเนี่ยคือการที่จะแบกรับความหวาดกลัวและชีวิตที่สังหารไปมากกว่าหรือเปล่านะตอนนี้ดูเหมือนว่าอาเจจะคิดได้แล้วนะน้ำตานี่ไหลเลยเอเซนเห็นไซงิริร้องไห้ก็เลยถามว่าไหวหรือเปล่าไซงิริแต่อาเจไซงิริตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเตรียมใจได้แล้วนะก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรข้าเนี่ยข้าจะเป็นคนฟันเขาเองและแล้วตอนนี้นะครับการลดจำนวนนักโทษก็จบลงแล้วนะซึ่งเราก็ได้ตัวแทนที่จะไปขึ้นเกาะกันแล้วโดยคนแรกเนี่ยคือราชาจอมโจรอาสะโจเบคนที่สองเนี่ยเป็นนักดาบมังกรชื่อทามิยะกันเทสไซคนที่สามเนี่ยเป็นนักล่าร้อยศพและชื่ออิกามิโนเคอุนคนที่สี่เป็นชนเผ่าภูเขาชื่อนูรุไกคนที่ห้าฉายาว่าภาวนาสังหารโฮรุโบคนที่หกพระเอกของเราเองกาบิมารุผู้ว่างเปล่าคนที่เจ็ดโออิรันกินคนนะอาคากินุคนที่แปดน้องหัวม่วงนินจาหญิงคุโนอิจิคุ <laughs> เอาใหม่ใหม่เคชุโนยูซุอิเร <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ take สองเออคุโนอิจิหญิงน้องหัวม่วงเนี่ยเคชูโนยูซูริฮะเออคนที่เก้าเนี่ยศรัทธาจาคะโมโรมาคิยะมันคืออะไรวะศรัทธาจาคะและคนสุดท้ายยักษ์ใหญ่แห่งบีเซนเนี่ยโรคุโรตะเออพี่เบิ้มของเรานั่นเองซึ่งก็รวมทั้งหมดสิบคนน่ะสิบคนนี้นะก็จะได้เป็นตัวแทนขึ้นไปที่เกาะเนี่ยแล้วก็ให้พาอาซาเอมอนตัดหัวลูกศิษย์ตระกูลยามาดาร่วมทางไปด้วยหนึ่งคนหลังจากนี้จะให้ขึ้นเรือแล้วมุ่งหน้าไปยังเกาะลับแลทางใต้แล้วก็ตามหายาไม่แก่ไม่ตายให้เจอถ้าทำได้เนี่ยก็จะได้เป็นอิสระพวกแกเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลนะปลายทางเนี่ยคือแดนสุขาวดีดินแดนแห่งทวยเทพสวรรค์ชั่วนิรันดร์และไม่อันตรายใช่เหรอวะกลับมาที่คนกลายเป็นดอกไม้ไม่อันตรายตรงไหนเนี่ยแล้วทั้งสิบคนก็ขึ้นเรือมาพร้อมกับอาซาเอมอนประจำตัวซึ่งตอนนี้เนี่ยมาถึงที่เกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและแล้วก็เป็นอันจบตอนที่สองนะสำหรับใครที่ถูกใจนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย